สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ข่าวด่วนข่าวด่วนบอสบิ๊กสรุปแล้วนะคะ หลังจาก ที่ไปศาลมาเนาะก็เมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะคะ ก็ได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ ก็คือบางเรื่องก็โอเคเนาะแต่บางเรื่องบอสก็ไม่โอเคเช่นกันนะคะ รู้สึกไม่แฟร์และไม่ยุติธรรมกับตัวเองนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะ เรื่องของมรดกที่ หามาด้วยกันกับภรรยานะคะ ก็คืออดีตภรรยาแพรวพราวแสงทองนะคะ โดยได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ ข้อแรกก็คือสิทธิชอบธรรมก็คือบอสได้สิทธิปกครองลูกตามกฎหมาย เป็นพ่อโดยชอบธรรมแล้วก็ให้ลูกอยู่กับ มารดาเป็นหลักนะคะ ข้อสองการถ่ายคลิปนะคะ มีสิทธิ์ถ่ายแค่ สามคนนะคะ นั่นก็คือป้านะคะ ป้าแจ๋วที่เลี้ยงน้องทั้งสองคนแล้วก็พ่อแม่นะคะ ส่วนคนรอบๆข้างไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปน้องนั่นเองนะคะ อ่า ข้อสาม ค่าใช้จ่ายร่วมกันนะคะ คนละครึ่งทุกอย่างและ นะคะ ก็จะมี นะคะสำหรับบอสบิ๊กคนเป็นพ่อก็จะมีเงินเดือนให้ลูกๆด้วยนะคะ ทั้งสองทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ส่งเสีย เลี้ยงดูนะคะ จนกว่าลูกทั้งสองจะจบปริญญาตรีนะคะ แล้วก็มีการจ่ายค่าประกันชีวิตลูกก็คนละครึ่งนะคะ แล้วก็จิปาถะนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะคะ คุณพ่อก็สามารถไปรับไปส่งลูกได้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะ ก็คือยอมรับตามนั้นนะคะ ส่วนเรื่องสมบัตินะคะ นี่คือ อ่า ไม่โอเคนะคะ เรื่องสมบัติคือ แบ่งยังไงอะไรยังไง อันนี้คือ อ่า บอสก็ออกมาพูดว่า ตกลงกันไม่ได้นะคะ เรื่องสมบัติเนาะ ถ้าอยากได้ก็คือต้องมีการฟ้องร้องเอาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอดีตภรรยาก็คือ ไม่ได้พูด ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ อดีตภรรยาอย่างแพรวพราวแสงทองก็ไม่ได้พูดถึงเลยนะคะ ที่ออกมาพูดก็คือสรุปแค่เรื่องลูกเนาะ เรื่องสมบัติก็ยังไม่ได้ยินฝ่ายไหน ไม่ได้ยินทั้งคู่พูดเลยว่าจะแบ่งกันยังไงนะคะ นั่นก็ คือตกลงกันยังไม่ได้นั่นเองนะคะ จากคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังคร่าวๆนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือฟังจาก อ่าบอสผู้หญิงแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาฟังจากที่บอสบิ๊กบอสผู้ชายไลฟ์สดนะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะคะ แล้วบอสบิ๊กสบายใจขึ้นในระดับไหนเกี่ยวกับ สิทธิสำหรับลูกนะคะ ส่วนมรดกก็เดี๋ยวเรามาฟังบอสบิ๊กพูดเรื่องมรดกนะคะ บางช่วงบางตอนเนาะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
การข้อสรุปของเราก็ก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตกลงกันด้วยดีนะครับ สรุปก็จะมีตามนี้ สิทธิชอบธรรมนะครับผมผมก็จะได้จดเป็นพ่อ ตามกฎหมายคือเป็นปกครองคู่ปกครองคู่คือคุณแม่ก็ปกครองคุณพ่อก็ปกครองตามตามกฎหมายเป็นผู้ดูแลเออเท่าเทียมกัน เดี๋ยวหลังวันที่หลังวันที่หนึ่งนี่แหละน่าจะได้ไปได้ใบมาแล้วก็ไปจดรับรองบุตรนะครับไปจดรับรองบุตรยูเทียน หม่องจดตลาดพี่น้องก็คือรอรอ ศาลเพื่อนนี้ก่อนแต่ทุกอย่างออกมาแล้วคุยกันแล้วมีมีเป็นรายลักษณ์อักษรแล้วว่า เป็นพ่อชอบธรรมแล้วก็ยินยอมให้ อ่าลูกอยู่กับทางแม่เป็นหลักเออให้ลูกอยู่กับทาง มารดาเป็นหลัก อืมแล้วก็เรื่องการถ่ายคลิป ถ่ายคลิปน้องนาริตะน้องโตเกียวคนที่ เป็นญาติเป็นอะไรคือไม่ให้ถ่ายให้ถ่ายเฉพาะ แม่เขา แล้วก็ถ่ายเฉพาะป้าเขาคนอื่นที่เป็นญาติหรือเป็นคนใกล้ชิดเราไม่ให้ถ่ายเพราะว่า ต้องมีการคัดกรองก่อนนะครับก็คือให้อนุญาตถ่ายเฉพาะ แม่เฉพาะ ป้า ซึ่งถ้าใครคนอื่นไปถ่ายโดยพลการก็ก็จะเป็นผิดผิดกฎหมายนะครับก็เป็นผิดผิดผิด ผิดกฎหมายเลยถ้าถ้าแบบว่าบริเวณแม่ทายบริเวณพ่อทายบริเวณป้าทายแบบเป็นพื้นญาติโกโหติกาที่มาแสวงผลประโยชน์อ่ะ ก็ผมก็สามารถ เรียกร้องหรือสามารถคัดค้านฟ้องร้องได้ก็คือไม่อนุญาตให้คนรอบข้างถ่ายนะครับผมให้ถ่ายเฉพาะป้าและแม่หมายถึงเรื่องอยู่ในบ้านถ่ายนั้นถ่ายนี้อะไรแบบเนี้ยเอออันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องการปกครองลูกกับ กับปกครองรวมกันเดี๋ยววันที่หลังวันที่หนึ่งเนี่ยก็ไปจด จดรับรองบุตรอ่า ค่าใช้จ่าย คุณแม่ก็ เพิ่งกับเรียกเพิ่งกับเพิ่งคำนวณมากเพิ่งกับเรียกร้องอันนี้นู่นคอยกันเลยว่าคอยจ่ายเป็นรายเดือนเออจ่ายเป็นรายเดือนให้ มีเงินเดือนให้ลูกทุกๆเดือนอ่ามีเงินเดือนให้ลูก ทั้งสองผมกระจาย ให้ลูกทุกๆเดือนนะครับมีเงินเดือนให้แล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูจนถึงอายุจบปริญญาตรี ผ่อนกับแฟ่ๆนะครับกับแฟ่ๆแต่ฟังให้จบ ก็คือส่งเสียเลี้ยงดูถึงปริญญาตรี มีเงินเดือนทุกเดือนให้ลูกทั้งสอง ผมเป็นคนจ่าย เงินเดือนให้ทุกเดือน ประกันชีวิตลูก ปีละเจ็ดหมื่น เออปีละ เท่าใดก็ว่ากันไปประกันชีวิตลูก ที่แม่ประเทศไว้อันนั่นล่ะว่าเป็นหยังเขาก็หารกับพลเครื่อง ก็คือ นาริตะเป็นจ่ายของนาริตะพอขอจ่ายของตัวเกียวคือแล้วจะแล้วแต่จะตกลงกันอันนี้คือ เงินเดือนทุกเดือนผมต้องจ่ายให้ลูกค่ากินค่าอยู่ตามความเหมาะสมที่คุยกันไว้ ประกันชีวิตต่อปีอ่าแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกจนถึงอายุยี่สิบอ่าไม่ยี่สิบสามหรือปริญญาตรี ส่งเสียถึงยี่สิบสามปีหรือจบปริญญาตรี แล้วแต่ว่าจะอะไรยังไงแต่ให้จบปริญญาตรี เลยส่งเสียจนถึงปริญญาตรี อ่า ตามนี้เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็ไปรับลูกได้ โดยโดยชอบธรรมเวลาอ่าวันหยุดเสาร์เสาร์อาทิตย์ ได้อ่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะ ก็จะเป็นทางแม่ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็เป็นผม อ่าแต่ในระหว่างเสาร์จันทร์ถึงศุกร์ผมก็สามารถไปรับลูกที่โรงเรียนได้แล้วก็ไปส่งที่บ้านเขาได้ อ่าผมก็ ไปรับนาริตะโตเกียวที่โรงเรียนแล้วก็ไปส่งให้แม่ให้ป้าเขาที่บ้านได้อะไรแบบนี้ นะครับผมก็ก็ค่อนข้าง ดีแล้วหมายว่าตกลงกันโอเค ในเรื่องของการรับส่งลูก การรับส่งการ ค่าใช้จ่ายโอเคผมจ่ายทุกเดือนนาริตะโตเกียวแล้วสิ้นปีมาก็เป็นประกันชีวิตประกันประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพสะดอกประกันสุขภาพทุกปี ส่งเงินเดือน อายุจบปริญญาตรีอะไร ครึ่งหัว ช่างก็เป็นเต ปริญญาตรีอันนี้คือเป็นอย่างนี้ครับ ก็ หมายถึงว่ามัน ถ้าจะไม่ให้ป้าเขาถ่ายก็ไม่เพราะป้าเขาเป็นคนเลี้ยงอืม ก็คืออยู่กับแม่เป็นหลัก พ่อก็ไปหาได้โดยที่ไม่มีการกีดกันตามตามตามในหมายศาลก็ไม่ให้มีกีดเกียไม่มีกีดกัน ให้คุยกันได้ในเรื่องของการรับส่งลูก สโคปของครอบครัวโอเคตกลงเข้าใจยอมรับตามนั้น อืมผมก็โอเค จบไปในเรื่องของตรงนี้ เอฟ ซี จะได้หายห่วง ประมาณนั้นแต่เรื่องสมบัติเพิ่นกับบ่แบ่งเออครับ กับบ่แบ่งหยัง ถามว่าจะคอยไปสู่ซองอีกว่าคอยคอยเมื่อยแล้ว ต่อไปเนี้ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ก็ กฎอื่นทำเอาคอย ไม่รู้สิบ้างได้แล้ว เรื่องสมบัติ ก็ ตอนนี้ยังไม่แบ่งยังไม่แบ่งเท่าเท่าที่คุยก็คือยังไม่แบ่ง ก็มีแต่ว่า นั่นนี่นู่น แต่เรื่องครอบครัวโอเคนะเรื่องเรื่องลูกเรื่องลูกหายห่วงแล้วเรื่องลูกจบเรื่องลูกจบเรื่องไปรับไปส่งจบเรื่องถ่ายคลิปจบ ใน part ของลูก part ของน้องน้องในตัดโตเกียวน่ะคือโอเคหมดแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูที่ผมต้องจ่ายอ่าให้เขาอ่า อืมในแต่ละเดือน อะไรแบบเนี้ยก็ไปคนละคนละครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวจะได้กินยา
สรุปแล้วก็คือเจ้ากันเนาะ ไม่ได้กินน้ำโคก
เป็นยังล่ะ
สามสิบแปด มัน ถึงแล้วมันสามสิบแปด
บ่ถือจะคนเดียว
เนี่ย
คนละครึ่งทางนะ
ผมว่ามันบ่ถึงสามสิบห้านะว่ามันสามสิบห้า
ถ้าเขาเป็นคนสั่งเขาเจิมลงเองแหมเขา
ค่าเทอมก็คนละ ค่าเทอมก็ คนละครึ่ง
ที
อืมค่าเทอมเพิ่นเพิ่นกับเสนอมาแบบคนละครึ่งก็ก็ตกลงกันกับคนละครึ่ง ข่อยก็บ่ได้คิดหยังหลายอืม ทุกอย่างแทบครึ่งหมดแหละครับ ทุกอย่างมันมันครึ่งหมด อันนี้อย่างคือไม่คนใกล้บันนี้แม่น
มันไก่เบน
แต่ว่าบ่อยากให้กินดอกย่านปวดขา
เออ
โอ้ย
คือกินไก่สัน
บ่เกี่ยวว่าได้เป็นโรคเก้า
มันว่า
บ้าตี เจ็บเข้าจากเสียนมันอักเสบ
ไม่อย่างนี้นึกจอบของท่านอยู่แล้ว
เรื่องครอบเรื่องไอ้เด็กๆโอเคหมดแต่เรื่องสมบัติก็ไม่โอเคเพราะว่า ไม่ยอมแบ่งก็ไม่เป็นไร ตกลงกันไม่ได้อันนี้ตกลงกันไม่ได้ยังยังตกลงกันไม่ได้เลย แต่ว่าหายห่วงเนาะเรื่องครอบครัวอะไรก็ไม่อยากให้พูดแล้วก็คือจบจบกันไป เรื่องนาริตะโตเกียวก็ให้เป็นเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็ตามหน้าที่ของพ่อ ก็จะทำหน้าที่เต็มที่เหมือนเดิมนะนะครับทำมาหากินเลี้ยง ส่งเงินลูกทุกๆเดือนอ่าค่าเทอม
ผมว่า
ค่าเทอมก็หารครึ่งนานาชาติ ค่าเทอมหารครึ่ง ส่งเงินเดือนทุกเดือน ประกันสิ้นปี ประกันสิ้นปีอีก กับปีนึงกะกะลายอยู่ครับพี่น้องกะลายอยู่ ครับแต่ว่าตอนเพื่อนลูกเนี่ยบ่บ่มีบ่มีปัญหาเพราะจังไดก็เป็นลูกเฮาอยู่แล้ว เฮามีหน้าที่ส่งเสียอยู่แล้ว
วายุกว่าก็กินเขา
บ่มีซ้อน คือบ่กินบ่บ่หิวติกินบ่ได้บ่มีซ้อน
มาสิกินกับปุ่นตื้นขึ้นละกายล่ะ
ข่อยก็เรียกว่า กลับบ่เป็นหยัง หาเอาไหม ข่อยบ่ฟ้องข่อยบ่ขึ้นศาลแล้วข่อยเมื่อย ใจข่อยไปฟ้องสมบัติอยู่ข่อยเมื่อยแล้ว ข่อยคิดว่าเอาเวลาไปฟ้องกันข่อยไปหาใหม่ข่อยได้หลายกว่าหัน อืม อีหลี ไปหาใหม่ได้เยอะกว่านั้นอีก ถ้าเรื่องสมบัติเราเราก็ถือว่าโอเค แล้วแต่เวรแต่กรรมผู้ใดล่ะแต่ว่าเรื่องลูกเนี่ยโอเคแล้วเด้อเรื่องลูกอะไรเยี่ยม เรื่องลูกเยี่ยมแล้ว ไม่อยากให้พูดอีกนะครับไม่อยากไม่อยากให้ไปกล่าวถึงนั่นนี่นู่นอีก เรื่องลูกเรื่องอะไรก็เห็นแก่ลูก อ่าจบกันไปเพราะว่า ทำตามหน้าที่ใช้ชีวิตกันต่อไปเออไปรับไปส่งลูกปกติไปรับไปส่ง อ่าดูแล นั่นนี่นู่นไปโรงเรียนไปหาลูกนั่นนี่นู่นไปได้ตอนนี้ไปได้ตามสบายแล้วอ่าปิดทงปิดเทอมก็ ไปเลยไปเอารับลูกมาเล่นมาเที่ยวไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวนั่นนี่นู่นได้จะไปต่างประเทศก็ไปได้ก็แจ้งกันล่วงหน้าปิดทงปิดเทอมก็รับลูกได้อะไรแบบนี้ นะครับ ส่วน ส่วน แต่วันนี้โฉนดที่ดินอะไรก็ได้ได้มาครบแล้วแหละ ที่ดินอยู่ที่เรือนรถทาก็ได้โฉนดอะไรมาครบหมดแล้วล่ะ อันนี้ ที่เก็บไว้ในตู้น่ะ โฉนดโฉนดอะไรก็ได้ได้มาครบหมดทุกอันแล้วพี่น้อง อืม ได้ครบทุกอันแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้มัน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 จะประมาณห้าหกผืนโฉนดที่ดินโฉนดว่าหาหกผืนที่ที่เป็นของผมอันนี้ซื้อด้วยเงินน้ำพักแรงตัวเอง ไม่ใช่เงินส่วนกลางไม่ใช่เงินอะไรเป็นเงินน้ำพักแรงตัวเองตัวเนี้ย เงินขายของนะนะแหกปากขายของทุกๆวันนั่นแหละ มาพี่หยองเนาะ เรื่องน้องนาริตาเรื่องเรื่องน้องนาริตาเรื่องโตเกียวนี่กะให้มันจบกันไปก็ให้เกียรติเพื่อนไปผู้เลี้ยงให้เพื่อนเลี้ยงไป เขาก็เลี้ยงคือกันเขาก็มีอะไรเขาก็ไปเอามาเลี้ยง อ่าแล้วก็วันหยุดวันอย่างเขาไปได้ตามสบายแล้วคุยกันได้แล้วเรื่องการรับส่งเรื่องอย่างสิก็เป็นรายลักษณ์อักษรในในของหมายศาลแล้วถ้าถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามก็จะผิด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 กติกาแล้วเนาะอืม
เก็บโลเสีย
แต่ว่าสมบัติไม่ฟ้องแล้ว ถ้าไม่จิตไม่ถ้าเกิดมีจิตสำนึกพอก็คงก็คงต้องแบ่งครับถ้ามีจิตสำนึกก็คือไม่ต้องแบ่งเพราะไม่ซีเรียส บ่ซีเรียส ขอจะย่อมือหัวได้ป่ะ ขอจะหาไม่ได้ได้ก็หัน แค่นั้นละ นก ย่อมือใส่หัวหาใหม่เอาใหม่ แต่ว่าเรื่องลุงอะจบแล้วเด้อบ่ว่ากันอีกแล้วเด้อในตาโตเกียวโอเคแล้ว happy ending แล้ว อ่าไปมาหาสู่ดูในปกติแล้ว ใช่ปะ ไปย่อมือใส่หัวอยู่ว่าสาธุ ให้ได้หลายก็หัน
คนลุกบ่
คอยคอยหาปีหนึ่งก็ได้ขึ้น เหนื่อยบะเหนื่อยหน่อย